เตรียมเผยร่างกระชากขวัญของผีกินเด็ก มันคือตัวอะไร และใครที่จะตกเป็นเหยื่อของมัน หาคำตอบได้ในคลิปนี้เท่านั้น ตามข้อมูลบันทึกและเรื่องราวโบราณที่ถูกบอกเล่าต่อกันมาหลายทศวรรษ ผู้คนจากทุกอารยธรรมเรียกขานมันว่า ผีกินเด็ก เป้าหมายเดียวของมันคือล่อลวงเด็กไร้เดียงสาจับมาเขมือบและกลืนกินในกระเป๋าอันเน่าเปื่อยของมัน และหายตัวไปตลอดกาล ผู้ที่เคยเห็นร่างของมันต่างเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า ในคืนนั้น เขาเห็นมัน ชายร่างสูงในเสื้อคลุมสีดำขลับ รอยยิ้มฉีกกว้างชวนฝันร้าย ปรากฏกายพร้อมกระเป๋าเน่าๆใบใหญ่ มือซ้ายของมันหิ้วร่างเด็กชายอายุราว10 ขวบและจับเด็กชายคนนั้นกลืนกินลงกระเป๋าแบบทั้งเป็น เสียงกรีดของเด็กชายผู้โชคร้ายยังคงดังกังวานหลอกหลอนเขาอยู่จนถึงวันนี้ มันแฝงกายอยู่ในทุกอารยธรรม ทุกปีมันออกล่า ทุกทศวรรษมันฆ่านับไม่ถ้วนเหยื่อทุกรายเป็นเด็ก แบ็กแมนผีกินเด็ก 14 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์